สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ของเมืองตลุงผักสดครับ วันนี้ได้รับ ให้ขาย ผลไม้อยู่ด้านหน้าครับนี่ฮะอยู่ด้านหน้า นี่ เอาลองกองโลยี่ห้าบาทนะครับลองกองยี่ห้าบาทนะครับ
ในบรอกโคลีเขายังไม่ได้ออกมาให้ ได้อ่ะกี่กิโลบรอกโคลี
นี่อะไรพี่ดอกหรืออะไรนะ ในรังนั้นดอกหรืออะไรนะ
ไอ้ไอ้แบกแบกเองทำไมแบกขี่ขี่ไปเอาบรอกโคลี
โลเท่าไหร่คะ
สามโลร้อยครับผม โลละสามห้าสามโลร้อย
นี่นี่ไงสลัดอยู่ข้างล่างนี่ร้าน
อันนี้กับโมเมนต์สลัดวะนี่ อันนี้กับสลัดนี่
สลัดสลัดอยู่ข้างล่างเลย
นู่นกรอบนะผมนี่
เอาเอาบล็อกมาให้หน่อยเอาดอกด้วยนี่ดอกขาวบล็อกมาลังนึงเขาจะเอาบล็อก ไอ้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอาบล็อกมาลังนึง
อาหารเนาะ ซื้อผักแล้วก็เหลือปลาได้ปลาแล้ว เตรียมตัวแล้ว
เดี๋ยวยืดเจียวนะ นี่ฮะ หนึ่งลองกองมันมันมันร่วงหมดเลย
ที่
แล้วขายจากบาท
ก็ขาย
ขายโลยี่ห้ายังขายไหม
ถุงละร้อยถุงละร้อยอันนี้ถุงละเท่าไหร่
โอ้ยถุงละร้อยมันขายไม่ได้หรอก
อันนี้ทำถุงเท่าไหร่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
แต่ขายโลยี่ห้าก็ยังขาย
ขายได้
สวยอยู่เอิญแกะขายเลย
องุ่นองุ่นเราหมดแค่นี้บอกพี่
องุ่น
องุ่นหมดแค่นี้บอก
องุ่นแคปซูลนี่องุ่นนะ
หมดแค่นี้บอก
เหลือแต่ไอ้องุ่นใหญ่องุ่นใหญ่เลยเยอะ เออกาวางขายเลย หยอดทำไมวะป่าหยอดทำไมวะอันนั้นก็ไว้กลางขายเลย สวยอันเดียวกันนั่นแหละ นะ มาทองลา ถุงละเท่าไหร่ ขายออกไปเลยว่ะป่ะ เฮ้ยยี่ไม่ได้หรอ มาทองตั้งสองร้อยร้อยสองร้อยไม่ใช่หรอ ขายมาละสี่สิบบาท ไม่นอกมัดยอดใจลวกสี่สิบบาทก็ยังขายได้เลย จองไปตู้เนี่ยปีก็แล้วแต่คนเอาบางคนเขาก็เอา ถ้าเขาให้แบ่งเราก็แบ่งเอา ครับ พี่ผักบุ้งเมื่อคืนเราขายเท่าไหร่นะ สองร้อยก็ตก สี่สิบบาท เอาขายออกสี่สิบบาทมาละสี่สิบบาทเลย ครับ เออขายไป นี่ครับบรรยากาศครับ กล้วยโลยี่ห้าบาทสวยๆนะครับโลยี่ห้าบาท ลองกองก็โลยี่ห้านะครับลองกอง นี่ครับรถเยอะอยู่เหมือนกันครับช่วงวันสารทนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ